แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่เราอยู่เกมมายคราฟครับผม
Pocket Edition ครับ
เกม Edition ครับผมศูนย์ห้าจุดแปดนะครับ
ตอนนี้ของผมก็หายอีกแล้วเพราะมัน มันเวียนมาก ผมกำลังไปหาครับคุณเติ้ล ดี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 
ทีหลังอ่ะมึงเอาของอ่ะไว้ที่ตัวกูเลยไอ้ไว้ที่หีบเออ
ไว้ในหีบเหรอ ตอนนี้จะมืดนะครับ ทำไงดีครับ
รีบเข้ามานอนดิครับผม
อืมม้านั่นนะกูอยาก
ก็อย่าโม้ดิครับผม
เอาเหี้ยเดี๋ยวให้กูเข้า
มึงเข้ามาดีไปใส่
ไอ้เหี้ยดีแล้วสัตว์ ขี้เปรตดีที่หาย
มึงใช้ไอ้ มึงใช้ตัวไหนอะ มึงใช้นั่นตัวไหนอะสิ
ใช้อะไร
ไอ้ที่ว่าที่ล้างเครื่องมึงอะ
ไม่มี
ที่สแกนไวรัสอะไอ้ควายกูว่าแล้ว
มันไม่ค่อยดีดเพราะกูโหลดอะไรมาเยอะมันก็เริ่มดีดไอ้สัตว์
มึงก็ลบดิ
ลบไล
ลบเกม
โปเกมอนเซิร์ฟคนอื่นกับโปรกับอะไรเลยโปรเก็บไว้เอาไว้สกินฟืน มานอนที่เหี้ย
เดี๋ยวดีสร้างบ้าน
ชั้นบน เออไอ้เหี้ยตีกูเฉยมึง ที่นอนกูสะ
อันที่นอนมันก็ที่นอนมึงไอ้สัส
อืม
เรื่องมาก
ตอนนี้คุณโฟก็ไม่อยู่เหมือนเดิมครับ
เรื่องมากเดี๋ยวมึงรับ
คุณโฟไปสอบครับ
คุณเธอไปสาครับผม สอบปิดเทอมครับผม
ประมาณนั้นครับ
ปาเฟอร์
โอ้โหครับ
มึงทำท็อตไว้ดิ ไอ้ห่า
ต้มขวานครับ
เดี๋ยวดูก่อนครับผม
ทอด
สิบสองอัน
อาหารนะครับ สักชิ้น
ก็ได้เลย บ้า
ผมขอขี่ม้าเลยนะครับ อัศวินถือขวานไม่ใช่ละ ไหนว่า เฮ้ยไม่มีม้าเลยไอ้เหี้ยขอดาบแล้วกัน
เอาอ่านม้ามึงล่ะ
อ่านม้ากูใส่ม้าเร็ว
เอาเหรอกูนึกว่าอ่านหาย
นั่นน่ะไอ้เหี้ย skeleton ไอ้ปัดเป็ด ฆ่าแม่งเลยไหม
แล้วแต่มึงดิ
มันอยู่ในน้ำอ่ะไอ้เหี้ย
แต่ถ้ามึงอย่าเข้าขาดิ
มึงไม่ใช่ของพวกกู
เออไอ้เหี้ย
กูพาทุกคน
เออไอ้เหี้ยนั่นเนี่ยไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย กูไม่อยู่แม่งมาแล้ว เอือ มากู ไอ้เหี้ย
ลงมากันลูกเออติด
เอ้ยจะตายกับตายกับตายเอ้ย skeleton เหี้ย
เสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เด็กไอ้เด็กเว้ยไอ้เด็กเป็ดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย มันคือไอ้เหี้ยนั่นเองครับ
กูไปคน
เสกหน้ากูเอาม้าจอดไว้หลังบ้านนะเว้ย จะต้องไปละ
เออ กูเข้าใจ
เป็นหนึ่งเวน
มาแล้วเว้ย
จอดไว้หลังบ้านนี่ฮาน
เอาเอาไว้หลังบ้าน
บอกว่ากูไว้หลังบ้านยังจะถามอยู่
จั่ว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 ชิตีแม่ง วัวเหี้ย ตายซะ แม่ง นี่ได้เหี้ยอะไรเป็นรีวิว
อาทีมันก็ไม่ดับนะเว้ย กว่ามันจะดับเว้ย
แม่งดีแล้วสัตว์ ต้องไปลบเหี้ยอะไรนะ ลบโปรแกรมเข้าเซิร์ฟคนอื่น
อ่ะไอ้ห่าเหมืองมึงมีเท่านี้ อีกควาย อีก what the fuck
นี่มึงไปทีหนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โห
อุ้ยเหี้ยแมงมุม
ผมด้วยจอครับผม
ตบด้วยจอบโอ้ยจะตายอุ้ยซอมบี้เด็กชิบหาย
สปีดเนาะ สปีดเด็กครับผมสปีดเด็ก
ตายชิบหาย อุ้ยแม่เอาตัวตีนี่นะสัตว์
ตัวตีมันก็ตายยากเหรอเถียงกว่าพี่เอ็กตี
จะเอาขวานตีก็ได้ครับ
อืมว้ายทำไมเลือดมันลดจริงอะ บรา
โอ้โหก็กลับมาอีกครั้งผมมาเลย นั่นมันม้านี่วะ ขอเป็นอัศวินขี่ม้าขาวอ่ะ ขี่ม้าสีน้ำตาล
ชิบหายแล้วสิก็ต้องกิน เนื้อซอมบี้แล้ว ติดพิษครับผมติดเขี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
เครื่องติดบั๊กครับอุ้ยเหี้ยอะไรยิงวะ
สกิลตันนะดิไม่มีอะไรหรอก
ม้ากูจะได้เก็บไหม พอกูกระโดดปัง เออ ไม่เก็บเลย
ตอนนี้เรายังไม่
ไม่มีข้าวให้ม้าแดกครับ
มันก็ไปเอาที่หมู่บ้าน เอ บี ซี ดิ หมู่บ้านวิลเลจเจอร์ เล่า เล่ากูครับผมเล่ากูไอสัตว์
เล่าปีครับ
น้ำย้อยเลยไอสัตว์เอ้ย
อร่อยไหมครับ ขออภัยครับที่ผม
ไอห่า
ต่อมาครับ
เหม็นชิบหายมือ
เหล้าเหม็นนะครับ โอ้โหแล้วแกะแม่งแกะ ฆ่าแกะแม่งเลย ฟัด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 ฟาดฟัดฟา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 ด
ไม่ติดพิษครับผม
โอ้โหแม่งเนื้อแกะ หน่าย่อยจัง
ยำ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 
ไปหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี อันหนึ่งดีกว่า
ยำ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 
น่าจะมันกว่าที่
ยำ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 
เงียบเงียบเงียบ โอ้ยหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี อันหนึ่ง มันต้องมีอะไรให้เด็กนี่ หวังว่าคงจะไม่เจอโกลิม กับหมู่บ้าน เอ็ม พี ซี เก่าไหม เฮ้ยเราไปฟาดโกลิมกันไหม
ไม่เอาอ่ะกูต้องทำทางรถไฟอีกอ่ะ
สา
ก็จะทำเครื่องปั๊มเหล็ก
มานี่พอเราขี่ม้านะโกเลมจะตีที่อะไรไม่ได้เลย
ฮะ
พูดจริง กูเคยทำเลย กูทำสะพานข้ามก่อน สะพานข้ามระหว่างไทยอินโดจีนนะแต่ละ
บ้า
อือฮึอือฮึโอ้ย
จะบ้าตาย
จะบ้าอะไร
เรา ขุดดินไปเรื่อยๆครับผม
ไอ้เหี้ยอะไร
เดี๋ยวตรงนี้จะทำให้โล่งเลยครับผม
ไอ้เหี้ย
แต่ว่า อ่าอ่า
อะไรวะ วัตเตอร์ปะเต เอ้ยมึงเจอมาสกิลตันไงอ่า
ฮะ
มาเรานี่วะ
มันสกิลิตันมึงอะไม่มีที่ขี่เลย
มานี่
เฮ้ยเซกูรู้เลยไปเสกบ้านนึงอะ
เอ็ม พี ซี บ้านไหน ไป เอ็ม พี ซี อีกบ้านหนึ่งไหม
ไม่ไปแล้วกูไปเคยไปมาแล้ว
ไม่ค่อยหนูก็ไหลหรอกสัตว์
กูไม่มีอาหารแดกหรอกแต่กูไป หาลักของ เอ บี ซี
ตับตับตับ ตามมาระวังโกเลมด้วยสัตว์ขี่ม้าก่อนกู เอาม้ามาด้วยกู
กูไม่ไปว่ะไปหา
ระวังโกเลมนะไอ้เหี้ย
ของกินก่อน ไม่กูออกมาดิกูตบ ตบโกเลมให้ดูอ่ะเอาดิ
กูขี่ม้าไปแทนเนี่ย
โกเลมมันจำกูไม่ได้หรอก
จำได้สิครับ
ไม่ได้มันเดินผ่านเมื่อกี้เนี่ยมันยังจำกูไม่ได้
ไอ้เหี้ยกูฆ่ามันเองนะ
มึงอย่าฆ่าเว้ยกูเสียของ
ตีกูไม่ได้หรออู้เหี้ยแม่งกูตายโหงสัตว์ตีมันเร็ว ไอ้วีน วิปริตเปรต แม่งโคตรจวงไรเลย ไม่เหี้ยไปฆ่าโกเลมตัวก่อน
ไอ้ซีมันตามกูมามึงทำอะไร
กูไปฆ่ามันเมื่อกี้
เอาแล้วมันทำไมมันตามกูมาฆ่ากูวะ
แล้วมึงไปตีมันนี่
กูตีอีกตัวหนึ่ง
ก็นั่นแหละถ้ามึงไปตีตัวหนึ่งก็มาตี หนีวะครับแม่งตีโคตรแรงเลย โกเลมเหี้ย
กูไม่มีอาหารจะแดก
วิ่งช่วยวิ่ง
อืมมันตามกูมาไหมวะ
ไม่ตามหรอกนะแม่ง
เออเดี๋ยวไม่ตามจริงด้วยไอ้สัตว์
โกเลมตัวเหี้ยนะ มาช่วยกูตีโกเลมหน่อย
มึงเอามาช่วยกูก่อนไอ้ห่า
กูจะไปเอาม้าคืนของกูคืน
กูยังสองหลอดอาหารเลยเนี่ย
ไอสัตว์ดีดมึงน่าจะไป ช่วยกูไปเอาม้าคืนกับไอ้นั้นมามันอยู่กับม้า
ไอสัตว์มึงมึงตีกูฆ่าตัวหนึ่งมันก็มาอีกตัวหนึ่งมัน
โกเลมไปอยู่กับม้า
มันลุมว่ะ
ไอ้เหี้ยแม่ง
ตอนนี้ทีหลังเราต้องใช้ดาบเพชรครับผม
โอ้โหยังไม่ได้ครับเออไปทำดาบเหล็กด้วยสัตว์เหล็กก็มีไม่ใช่เหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่ตีแรงกว่านะ
เปลือง
ดาบเหล็กตีแรงกว่าดาบหินอีกไอ้สัตว์
มึงอะมาช่วยกูหาอาหารก่อนไอ้สัตว์
แม่งม้ากับของหายไปเลยสัตว์
มึงก็เดินมาหาดิ
แม่งม้าก็ตาม ไอ้เหี้ยกูเลมอยู่ใกล้มันด้วยม้าก็อยู่ตรงนั้นด้วยม้าที่กูเอามาด้วย
ฮะ
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหน
อยู่ที่ข้างๆโกเลมมึงเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
ไปตีมัน
กูไปเอามาให้
จริงเหรอไปเอามาแล้วเหรอ
เอามาแล้วเนี่ย
เอาของกูเลยยังอ่ะ
กูได้แต่พวกกูดินว่ะ
เอามาไม่เป็นไร ตีกูเลมเลยไหมไอ้สัตว์
ถ้าโกเลมมันฆ่าไม่ได้ฮะ
ไปบุกเลย
มันตีม้าได้ไหมวะ
มันตีได้เมื่อกี้กูโดนมันแล้ว ตีไหม
อู้อู้อุ้ยเสกเอ้ย
มึงตีเพื่อนกู เป็ดปีจงจงเลยอิสัตดิด กูถูกโกเลมฆ่า จงไร แม่งกิวตันระวังไอ้เหี้ยนี่ดี จอมทำลายล้างกิวตันเออไม่ใช่ ไม่ใช่โกงกระดูกบ้าๆระวังมันนะเหี้ย ตีแม่ง
อย่าดิ
อ๋อมันพอตีตีหนึ่งปุ๊บมันไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอ๋อแม่งกูเสียแทบตายกูว่าลิ้ว
เราไม่ทำอะไรมัน ถ้ามึงไม่ทำมันมันก็ไม่ทำเรา
อุ้ยเหี้ยมันพุ่งมานี่
อู้
วิ่ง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 ถ้ามึงอยู่ในน้ำอ่ะมันมันไม่ทำเหี้ยอะไรไหมถ้ามึงอยู่ในน้ำมันตีอะไรไม่ได้มึงอยู่ในน้ำข้าวดินี่เลยมันตีเหี้ยอะไรไม่ได้กูโดนมาแล้วโดนทำมาแล้ว ไอ้สัสให้กูทำดาบเหล็กไปช่วยไหม เอานะกูทำดาบเหล็กไงเหี้ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยเหี้ยกูทำดาบเหล็กนะ
ต้อง
หนีเร็วหนีเร็ว
ดี เอ
อุ้ยอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำมา
ไอ้สัตว์
อุ้ยม้าขี่ได้เฉยสัตว์ตอนนั้นกูยังขี่ม้าไปน้ำไม่ได้เลยนี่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 
ตามไม่ทันแล้วแค่นี้เออ
ให้กูทำดาบเหล็กเปล่า
ทำไม
กูทำนะ
เอาทำไม
ได้จัดไปคาบละ
เอออยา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 
อ่ะกูคาบไปแล้วสัตว์
เออเออเออเรื่องของมึงเลยนะ
ไปเอาไปให้มึง
มันมาแล้ว
กูทำแค่ดาบเหล็กอะ กูไปไฟมัน
เสื้อกูหายว่ะแต่ว่า โอ้โห
นี่แหละปัญหาครับปัญหาของเหี้ยเนี่ยตัวเล็กเหี้ย บอกแล้วจะไปไฟมัน เอาจริงด้วยมันไฟมันอยู่แล้ว เอานะดาบเหล็ก
อือหือ มึงก็ไปจัดการมันดิ
กูเสียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ต้องฆ่าโกเลม ถ้าเราปิดม็อบมันจะมีไหมวะ
มึงปลดมันยากสุดเลยใช่ปะ
เออ
อุ้ยแม่ว่าแล้วทำไมมันตี
อืมอืมกูไม่ปลดม็อบยากก็ได้วะ
อืมมันจะได้ไม่ตี เฮ้ยโกเลมหายเหี้ยหายไปเลย นั่นน่ะสัตว์โกเลม เปียวมาคืนชุบของด้วยไป กูคุ้มกันด้วยอุ้ยแม่งดีใช่ไหม โอ้ไหวไหววอด ค่อยค่อยค่อยๆวิ่ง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 ขึ้นขึ้นมาขึ้นมา ขี่ม้าเร็วมาขี่ม้า
มาเร็วมันมาเร็ว
มาเร็วมาเร็วขึ้นมาขึ้นมาหนี
ไอ้ฟัก
มา
ไอ้ฟัก เดี๋ยวขอหยุดคลิปก่อนแป๊บเดียวครับผม เอาละก็มาต่อเลยครับผมมาต่อแล้วครับผม
เตียงนอนกับไฟที่ล่ะ เตียงนอนครับเตียงนอนทำไมไม่ใส่ครับ เมื่อกี้ creeper ระเบิดไม่กวนตีนไม่หาย
ก็ได้เวลาซ่อมบ้านนะครับผม
อืม
เออตอนนี้มีเหล็กสิบเก้าอันสิบเก้าก้อน อ่ะ เหล็กสิบเก้าก้อนทำไมได้ไม่สิ จะขุดเอาแล้วชิบหายแล้วครับท็อต ไปครับผม ฮะ
<laughs> โกเลมสองตัวแม่งเหี้ยไม่มีใครจู้มันเหี้ย
ฟ้า
ไอ้เหี้ยมันจะไปไหนเดี๋ยวมันก็เกินกูอีกสามตัวแม่งตัวนี้กูฆ่าได้ เอาขวานตีดาบก็ได้ดาบ ย่อย่อ ถ้ามันหลุดออกมาทำไง ตีมันสิ ตีมันเพื่อเอาเหล็กครับตีมันเพื่อเอาเหล็กระวังครับระวังระวังระวัง
จะหนีก่อนเพื่อนนะครับผม
กูรู้สึกเสียว วูบเข้าไส้เต็มหำครับ โอ้
แล้วมันมาสองตัวเลยว่ะดูดิ
ย อุ้ยแม่งเหี้ยไป ไปกันอุ้ยเหี้ยมันสามตัวเลย กูไม่อยู่เลย ลงน้ำครับลงน้ำแล้วมันจะทำเหี้ยอะไรไม่ได้ฮะ
ไม่ลงวะ
มึงไม่ลงน้ำอ่ะ
จะเอาอ้อยไปปลูกข้างบ้านด้วยว่ะ
อืม เอาไปให้หมด
เฮ้ยเฮ้ยไปเร็ว
ไปทางอ้อมครับมันลงน้ำแล้วมันก็จะเจอหนักครับ ลงไปทางอ้อมไง
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอย่าบอกนะเหี้ยอุ้ยแม่งเหี้ย creeper
ไม่ใช่
อะไร
เอ้มันโหลดแมปไม่ได้
อ้าวสงสัยเนี่ย
เปิดแต่เช้าแล้ว เปิดแต่เช้ามืด
ไปต่อ
ต่อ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 อ้าวแล้วทำไมไม่ปูให้หมดวะตรงนี้อ่ะ
เอาไม้หมดนี่หว่าไม้กูหมด มึงก็ตัดไม้สิเว้ยสัตว์
อีพา
เออ เอื่อยเหี้ย
ตัดไม้ให้ไอ้บ้าไอ้บ้า
เอา อืมอืม ตัดไม้ดินั่นน่ะ
แค่ไม้ ยากอะไรนักหนาวะ
ไม่เห็นจะยากเลยเลย ไม่ย้ายหมด ก็ไม้มันหมดอ่ะมันเข้าใจบอก ตัดตัดตัด
ตัดตัดตัด อืม อืม ครับเออเออ
ไปซ่อมไม้ ซ่อมบ้านครับต้นไม้ตัดไม้ครับ
ตัด ไม้สบานก่อน อาจจะงงกัน
เหม็นที่อะไรครับเหม็นหมาหมาเข้ามาอยู่กับมึงอะไอ้เหี้ย
เออกูก็ว่า
ไอ้ไอ้เหี้ยบิ๊ก หมามึงอะ
แล้วกูจะเข้ามาทำไมวะ
เออมึงบอกมึงจะไปซ่อมบ้านไม่ได้เลยเหี้ย
บ้า
เออ ไป ซ่อมแม่ง อืม
ตือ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  ตือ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  ดิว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 
สวยงามอารามเตอร์ โอ้โห น่าจะทำหลังคานะครับ
ดิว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 ตอนนี้มันไม่สวยครับผมขุดออกก็ดีกว่า เดี๋ยวอะไรที่แถมแมวมาครับก็ขุดออก
ถ้ากูลืมวิ่งมาจากทางนู้นมาฟัดมึงล่ะ
เอาดิเอาดิสู้วะวะ
กูทำทางให้ม้าหรือมึงเอาม้ากลับมาหรือยังวะ
ยัง
เออเยี่ยม้า
ลูกออกไปน้องเด็ก อย่าเอาใส่หูอย่าเอาใส่หู คันมาฟังดิหมดเลย
เอาเฮ้ย
อย่าเอาใส่หูเลยแล้วลูก
ไม่เป็นไรเล่นกัน
เฮ้ย
เอาไปดีๆนะค่ะ
จะไปเรือผม จะไปอย่าให้โอ้โหได้ยี่สิบอันเนี่ย โอ้โหได้แอปเปิ้ลอันหนึ่งครับผม
อืมหากูได้แอปเปิลมา ใช่
ตรงนี้ เออ
อุ้ยน้ำมัน ปลูกเลย ถ้ามีเสียงรบกวนใดก็ขออภัย ด้วยนะครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ